โค้งเต็มรอบรำ ถึงอกถึงใจกับดิลโด้ชายไซส์แอฟริกาที่มาในชื่อ พี่เผือก รหัส B หนึ่งแปดแปด จากแบรนด์ LoveToy เราจะมาเริ่มกันที่จุดเด่นของรุ่นนี้กันค่ะ B หนึ่งแปดแปด จะมาในรูปร่างที่แปลกตา โค้งงอและมีรอบวงที่ใหญ่จับได้เต็มไม้เต็มมือ และรวมไปถึงความสมจริงของการลงสี และรูปร่างภายนอกที่เสมือนจริงใหญ่ยักษ์จนตาเหลือก ขนาดและความยาวของ B หนึ่งแปดแปด ความยาวตั้งแต่หัวถึงฐาน แปดจุดห้า นิ้ว รอบวง ห้าจุดห้า นิ้ว ความยาวที่สอดใส่ได้ หก นิ้ว และน้ำหนักของตัวสินค้านะคะจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง กรัมค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษท้ายคลิปนี้นะคะ เพียงสั่งซื้อ B หนึ่งแปดแปด ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีเจลหล่อลื่นขวดใหญ่ สองร้อยมิลลิลิตร มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท พี่ๆสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลและความเคลื่อนไหวของทางร้านได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท หมอหำ ดอท คอม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สินค้าดีๆ มีคุณภาพ เราคัดมาให้คุณเสมอ สวัสดีค่ะ